พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่ครับจังหวัดลพบุรีครับอีกหนึ่งผลงานของช้างสยามวันนี้เราลุยข้าวเหนียว นานที่เราจะเจอข้าวเหนียวกันได้ข่าวมาว่ารวงสวยมากเดี๋ยวเราไปดูครับว่าจริงไม่จริง
สำเภากระตุดนาค บ้านเลขที่ 209 หมู่ 2 ตำบลหนองเต่า อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี
กี่ไร่ครับ
11 ไร่ ปีนี้ใส่ข้าวเหนียวไปเยอะที่บ้านอ่ะ
อ๋อปกติใส่เป็น
ใส่ข้าวเจ้าข้าว
ข้าวเจ้าธรรมดารอบนี้ข้าวเหนียว
เจ้าธรรมดารอบนี้ใส่ข้าวเหนียว
เป็นไงบ้าง
สองรอบปีที่แล้วก็ใส่แต่มันได้แค่9 เกวียน ปีนี้ว่าอย่างไม่เอา13 เกวียนจะอยู่ไหมเนี่ย เพราะรวงมันใหญ่มาก ปีนี้ไม่ค่อยใหญ่นะดูตั้งๆนะ
เดี๋ยวนะ ปกติเนี่ยที่ทำมาเมื่อก่อนเนี่ยเป็นข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
ได้กี่เกวียนนะ
9 เกวียน
9เกวียนรอบที่เห็นเนี่ย
9นะ จ้ะเขาบอก
มี อย่างต่ำ 13 เกวียน
เนี่ยอย่างไม่เอาอ่ะอย่างไม่เอา13 เกวียนเนี่ย
อ๋อยังไม่ได้เลยเนี่ยมี13เกวียนแน่
เนี่ยเขามาเห็นก็บอกโอ้โหเม็ดรวงใสดีจังเลยเขาบอก <laughs> ทั้ง
ใช้ช้างสยามอย่างเดียวเลย
ช้าง เนี่ยก็ปุกหนึ่งใส่เนี่ย3 รอบ
ก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นข้าวเจ้าเนี่ยได้ใช้ช้างสยามไหม
ยังไม่ได้ใช้เพิ่งดูทีวีแล้วใบขาวก็ไม่มีนะปีนี้หนอนก็ไม่กวนเลยนะเขาบอกไม่เป็นอะไรฉีดทีแรกเขียว ป้ามาทำเพิ่งทำเป็นคนแรกเขาบอกข้างๆนี่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกป้าเอาอะไรใส่
เดี๋ยว เสียงอันเนี้ย เสียงแบบความดีใจมากเลยนะ
เอาถึงว่าไม่เคยเป็นอย่างนี้สักทีเลยนะ
ดูอารมณ์ที่พูดนี่คือแบบว่า ดีใจแบบว่าดีใจเลยนะ
นั่นแหละ
คือเมื่อก่อนนะไม่ได้ใช้ช้างสยามแล้วมันไม่ออกอย่างนี้
ไม่อย่างนี้แล้วรวงก็เล็กแล้วก็
รวงเล็ก
ใบหนอนก็กินแล้วยุบหมดนั้นนะตามร่มไม้ยุบหมดเลยอันนี้มันก็ยุบเนี่ยมันเขียวตลอดตั้งแต่ทีแรกตั้งแต่ทีแรกเลย
อ๋ อ โอเค เมื่อก่อนน่ะข้าวมันล้มด้วยถูกไหม
จ้ะ ล้ม
แล้วก็มีแมลง
แมลงแล้วใบขาวหนอนมันเป็นหนอนใบขาวนะกินแล้วล้มหมดเลยนะแถบเนี้ยอย่างเงี้ยน่ะ
นอน ครับ
จ้ะ
แล้วหลังจากใช้ช้างสยามอ่ะ
ไม่เห็นเป็นเลยเนี่ยนี่ใต้ต้นไม้ได้หมดเลยนะนู่นนู่นนู่น
อ๋อข้าวมันได้หมดเลยเนาะ
ได้หมดเลย ได้หมดเลย
แล้วมันไม่มีหนอน
ไม่มียาเพี้ยก็ไม่ได้ฉีดปุ๋ยก็ลดลงมา
ข้าวก็เพิ่ม
เพิ่มมาที่นี่ก็ลองดิ
เออ
<laughs> นาเจ้าของเองพี่นี่คงเหลือได้กำไรเยอะ
โอ้โห ช้างสยามจัดหนักให้ป้าสำเภาแบบไม่เบามือเลยนะครับ ยาฆ่าแมลงก็ไม่ใช้ ปุ๋ยก็ลด ข้าวก็เพิ่ม ป้าสำเภาแกยอมรับกับคุณกิตินะครับ ว่าตั้งแต่ทำนามาไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยครับ
ไม่เคยเห็นอย่างนี้สักทีนะก็ว่าอย่างนี้เนี่ยที่ทำมา
ไม่เคยเห็นอย่างนี้สักทีตั้งแต่ทำมา
ทำมา ใบมันเขียวก็เขียวไม่ใสอย่างนี้ใบอ่ะ
อีกอย่างหนึ่งเวลาข้าวเนี่ยปกติถ้ามันออกรวงเยอะๆมันจะต้องดึงต้น
จ้ะ
ลงถูกไหมอันนี้มันยังไม่ลงเลยนะแล้วเนี่ยคือรวงมันเต็ม
เอา เต็มหมดเลยเนี่ย
11 ไร่
11 ไร่อ่ะ
ปกติ9เกวียนรอบนี้ยังไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้
มี13
13 เกียนจะอยู่ไหมเนี่ยให้บอก
มี13เดือนจะอยู่ไหมใช้มากระป๋องเดียวกระปุกเดียว
ป๋องเดียวกระปุกเดียวยาเพี้ยยาอะไรก็ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
ใส่เลย
ไอ้กระปุกเดียวเนี่ยมัน600เองนะ
600
แล้วมันลดปุ๋ยไปต้องกี่ลูกอะ
5 ลูกเนี่ย
ลดไป5 ลูก
5 ลูก ลดครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย
แล้ว ข้าวมันก็เพิ่มขึ้นด้วย
ดูเพิ่มขึ้นเลยเนี่ย
ขึ้นกว่าเดิมด้วย
เม็ดใสโจ๊ะเลย <laughs> ดูนะ
ดีใจนะ
ดีใจ
ไม่ต้องถามว่าดีใจไหมเนาะ
แล้วนาเราเองไม่ได้เช่าด้วยมันก็จะเหลือด้วยเนาะ <laughs> ลูกชายก็บอกให้เลิกทำอู้เลิกทำไม่ได้นาแม่ไม่ได้ออกกำลัง
โอ้โห ได้ออกกำลังด้วยได้ตังค์ด้วย
จ้ะ
แล้วนาก็ไม่ได้เช่าด้วย
ไม่ได้เช่านาเจ้าของเองจ้ะ
เหลือ กะว่าสักเท่าไหร่
นะ
ดูได้สายตานะ
ตอนนี้เขาเกียนละ12,000นะข้าวเหนียวอ่ะ12,000
ประมาณ 12,000 อันนี้ได้สักมี10
12,000
13
ถ้า13 เกียนมันจะเท่าไหร่
คูณกันเอาเองเลยครับ เพราะเกรงว่าจะนับจำนวนเงินกันไม่ไหว เอาเป็นว่างานนี้มีเงินเต็มกระเป๋าป้าสำเภาแบบไม่ต้องสงสัยเลยล่ะครับ
เคยคิดไหมว่าเอามาใช้แล้วมันจะได้ขนาดนี้ตอนแรกอะ
เป็นรวง เอาก็ดูในทีวีปลื้มใจลองเอาสักหน่อยไม่บอกใครเลยนะ <laughs> ก็เอามาใจดูเลยว่าเอามาใจก่อน
เยอะ ลองเองเลย
<laughs> ลองเองไม่ใช่
ฉีดไป 3 รอบ
13 รอบล้างรวงนะรอบที่3ล้างรวง
อ๋อ
พอมันท้องหน่อยอุ้ยเดี๋ยวไปกรุงเทพกลับมาอุ้ยข้าวท้องไปหาโดนก็ไม่ได้สักที2 วัน 3 วันอุ้ยข้าวจะออกเอามาฉีด2 วันปึ๊บออกปึ๊บหมดเลยออกพร้อมกันเลยเนี่ย
พอมันเห็นอย่างนี้แล้วคิดว่ามันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปไหม
อุ้ยคุ้มแล้วมันไม่ลงทุนไม่มากอะคุ้มเหลือเยอะเลยอย่างเงี้ย
เนาะ
เขาเสียเขาหว่าน2 รอบ 3 รอบป้าหว่านรอบเดียวได้จบเลยเนี่ย
โอ
ของเขาเสียแล้วเขาหว่านใหม่กันหมดเลยนะน่ะทำมากันรุ่นโอ้
้ อ๋อเหรอ คือหมายความว่าหว่านไปแล้วมันเสีย
มันแรงอะ หว่านแล้วน้ำฝนตกท่วมมึงไง
ต้องทำใหม่ของเราใช้ช้างสยามฉีดคุมจบเลย
ของป้าจบเลย แล้วมันแล้วมันโตสูงผิดปกตินะเนาะที่แรกมาซ่อมเอาที่แรกที่มันออกที่มันนั่นหน่อยนึงขยับติดกันหมดเลยป้าไม่ได้นั่นเลย
โอ
มันข้ยายเฉยๆเลย
รู้อย่างนี้ใช้ตั้งนานแล้วเนาะ
โอ้ยรู้อย่างนี้ใช้ตั้งนานก็ลองดูเป็นปีเลยนะ
โอ้
<laughs> ดูก่อน
รู้อย่างนี้ใช้นานแล้ว
<laughs> โอ้ก็นั่นแหละ
ใช้ตั้งแต่สมัยข้าวสวยข้าวเจ้าแล้วเนาะ
โอ้ยเขาเจ้าแล้วก็แบบเอ๊ะเราต้องลองเนาะ
คนอื่นมาเห็นนาเราตกใจไหม
เขาบอกเขาใส่ข้าวอะไรทำไมมาเหลืองดีจัง
เออ
เขาบอกก็ขี่ไปผ่านไปผ่านมา เขาก็เห็นเขาก็มองอยู่เขาว่าทางโน้นมันไม่เสมอกันไม่เหลืองอย่างนี้นะทางโน้นมันต่ำๆพอมันสูงออกมาได้โอ้โหมันสูง
อืม เออ
สูงผิดหูผิดตาแล้วแตกกอโอ้โหก็ยังว่าเนี่ยเราก็แบบโอ้โหพอมองมานาขี่รถมาถนนทางนี้โอ้โหข้าวมันสูงกว่าเขานะเนี่ยข้าวเราก็ว่างี้เนี่ยก็เลยปล่อยสบายใจมาดูใบเพี้ยใบคงใบขาวก็ไม่เห็นกวนเลย
ครับ เออ นี่ ถามอย่างเงี้ยใช้ต่อไหมแบบเนี้ย
ใช่ดิเตรียมจะสั่งแล้วไปซื้อมาเดี๋ยวเกี่ยวแล้วทำต่อเลยเนี่ย
เออ
ที่ผ่านมาก็เสียเวลาไปไม่น้อยเลยใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรยังไม่สายเกินไปครับป้าสำเภาในเมื่อตอนนี้ใช้แล้วและเห็นผลจนคนทักไม่หยุดก็ต้องใช้ต่อไปและถ้าใครมาถามก็บอกไปเลยครับว่าใช้ช้างสยามจะใช้ตามกันก็ได้จะได้รวยไปพร้อมๆกันยังไงล่ะครับ
ปุ๋ยชั้นดีใครก็ต้องสิโรราบ ย้ำให้ทราบนี่คือปุ๋ยยูเอ็ม ราคาถูกคุณภาพจัดเต็ม ใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม